สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องใจมีธรรม จะพาทุกท่านไปฟังนิทานชาดกเรื่องพญาหงส์ทองค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีพญาหงส์ทองตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันเป็นหงส์ที่มีขนสีทองอร่ามงดงาม และมีจิตใจดีงาม พญาหงส์ตัวนี้เคยเป็นพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีในอดีตชาติ และด้วยความดีงามของมัน ขนของมันจึงได้กลายเป็นสีทอง อยู่มาวันหนึ่ง พญาหงส์ทองได้บินผ่านมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และเห็นว่ามีหญิงชราผู้ยากจนคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน พญาหงส์ทองจึงลงมาถามไถ่ และได้รู้ว่า หญิงชรากำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออาหาร ด้วยความเมตตา พญาหงส์ทองจึงตัดสินใจช่วยหญิงชรา โดยมันสลัดขนสีทองของมันออกมาหนึ่งเส้น และมอบให้หญิงชราไป พร้อมกับบอกว่า ท่านหญิง โปรดนำขนทองเส้นนี้ไปขาย เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หากท่านมีเรื่องเดือดร้อนอีกเมื่อไหร่ ข้าจะกลับมาหาท่านอีก
หญิงชราดีใจมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากพญาหงส์ทอง นางนำขนทองไปขาย และเงินที่ได้ก็เพียงพอที่จะทำให้นางและครอบครัวใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายไปพักใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไปพญาหงส์ทองก็กลับมาเยี่ยมหญิงชราอีกครั้ง และได้มอบขนทองให้อีกหนึ่งเส้น หญิงชราเห็นดังนั้นก็เริ่มมีความโลภเกิดขึ้นในจิตใจ นางคิดว่าหากนางได้ขนทองทั้งหมดจากพญาหงส์ทอง นางก็จะร่ำรวยไปตลอดชีวิต ในที่สุด ความโลภก็ทำให้หญิงชราตัดสินใจที่จะไม่รอให้พญาหงส์ทองมอบขนทองให้ นางคิดที่จะจับพญาหงส์ทองและถอนขนทองของมันออกมาทั้งหมด หญิงชราจึงวางแผนหลอกล่อพญาหงส์ทองให้เข้ามาในบ้านของนาง และในขณะที่พญาหงส์ทองกำลังเผลอ หญิงชราก็ใช้ไม้ตีไปที่ปีกของมัน เพื่อไม่ให้มันบินหนีไปได้ แล้วจึงเริ่มถอนขนทองออกมาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หญิงชราตกใจอย่างยิ่ง ขนทองที่นางถอนออกมานั้น กลับกลายเป็นขนหงส์ธรรมดาธรรมดา ที่ไม่สามารถนำไปขายได้เลยแม้แต่บาทเดียว เพราะความโลภของนางทำให้ขนทองที่เคยมีค่าหมดสิ้นไป พญาหงส์ทองเมื่อเห็นดังนั้น ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง มันมองหญิงชราด้วยความผิดหวัง และได้บอกว่า ท่านหญิง ความโลภของท่านได้ทำให้ขนทองของข้าหมดสิ้นไปแล้ว และบัดนี้ขนทองของข้าจะไม่มีทางกลับมาเป็นสีทองได้อีก หากท่านไม่รู้จักพอ ท่านก็จะไม่มีอะไรเหลือเลย เมื่อพูดจบพญาหงส์ทองก็บินหนีไปจากหญิงชรา และไม่กลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย หญิงชราได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจกับการกระทำของตัวเอง ที่ทำให้ความดีงามและโอกาสที่เคยมีต้องสูญสิ้นไปตลอดกาล
นิทานเรื่องพญาหงส์ทองนี้สอนให้เราเห็นถึงภัยของความโลภที่สามารถทำลายความสุขและความดีงามได้ในที่สุด พญาหงส์ทองได้ให้โอกาสกับหญิงชรา เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความโลภของหญิงชราทำให้เธอไม่รู้จักพอ และตัดสินใจที่จะทำร้ายผู้ที่เคยช่วยเหลือเธอ นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เรารู้ว่า การรู้จักพอดีและพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ คือหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง และอย่าให้ความโลภมาครอบงำจนทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ขอให้เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้หันกลับมาทบทวนการใช้ชีวิต และพยายามที่จะรู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมีนะคะ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้มา แต่คือการได้ให้และได้พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ค่ะ ข้อคิดจากนิทาน ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ การรู้จักพอคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการช่องใจมีธรรมในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับนิทานดีๆที่จะมามอบข้อคิดและกำลังใจให้กับทุกท่าน สวัสดีค่ะ